เอาหนังสือมาอ่านกันไป ได้สิ
อ่านหนังสือ
สวัสดีครับพบกับช่อง AUKA KIDS CHANEL วันนี้เราจะมาสอนพับจรวดอีกแล้วนะทุกคน นี่รูปร่างอย่างนี้นะทุกคน นะ คน เดี๋ยวไปดูตอนพับกันเลยค่ะ มาทุกคน อันดับแรกนะทุกคนพับด้านนี้ไปหาด้านนี้นะทุกคน อย่างนี้นะทุกคน นี่ก็จะได้แบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วก็กางออกนะทุกคน และ ก็พับ หัวจรวดปกติแบบนี้ทุกคน อย่างนี้นะ อีกด้านนึงก็เหมือนกันนะทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็
ลองเอาแช่ตู้เย็นเป็นยังไง
ต่อไป เอาอันนี้ พับเข้าไป
จ้าช่วยลงก่อน เดี๋ยวค่อยหันมา
คนเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้ต้องหยุดจริงๆมาทุกคนต่อนะพอได้อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็พับอย่างนี้เข้าไปอีกนะทุกคน พับเข้าไปอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวทุกคน เสร็จแล้วนะทุกคนก็จะได้อย่างนี้นะทุกคน นะ และอีกด้านหนึ่ง พับด้านนี้ไปหาด้านนี้เลยนะทุกคน อย่างนี้ ก็ได้แล้วนะทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วต่อไปก็พับเข้าแล้วทุกคนที่ไม่ใช่ทุกคน อย่างนี้นะทุกคน พับอันนี้เข้านะทุกคน จิ๊บ แล้วก็ เอานี้ขึ้นมานะทุกคน ให้ได้อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็พับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน นี่เข้าไปทุกคน พอได้อย่างนี้ทุกคนก็ทำปีก ทำอย่างนี้ทุกคน ด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะทุกคน ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนสำหรับ จรวดของเรา ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันที่หน้านะคะ